สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ ครับก็เมื่อวานเพิ่งนัดก็เพิ่งเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของนัดเองนะครับผมแบรนด์เสื้อผ้า ชื่อว่า Heart etc นะครับผม นี่ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สินค้าแต่ละอย่างน่ารักไหมครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support เข้ามาช่วยกันอุดหนุนสินค้าน่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับ ใช่ครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแบบทุกคนเข้ามา ซื้อกัน แต่ว่าอย่าง ตอนแรกที่เปิดขายใช่ไหมครับแบบทุกคนก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยทำไมค่าส่งมันเยอะจังเลย ทำไมถึงเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าแบบ คือเหมือนสินค้าทุกชิ้นเลยครับในคอลเลกชันที่นัด ปล่อยออกไปเมื่อวานเนี้ยแบบว่า ทุกชิ้นน่ะจะผลิตจากในต่างประเทศหมดเลยครับ แล้ว แต่ละสินค้าก็จะผลิตกัน ต่างที่ด้วยแล้วก็ถูกเก็บใน warehouse ที่อยู่กันคนละประเทศกันด้วยครับเพื่อแบบคุณภาพของสินค้าที่ ดีเยี่ยมนะฮะ นายก็เลยแบบว่า ไม่ได้แบบผลิตทุกอย่างในแบบที่เดียวกันอย่างเงี้ยครับแต่ละอย่างก็จะถูกผลิตกันคนละที่ก็เลยส่งผลทำให้แบบค่าส่ง มันก็เลยเยอะขึ้นมาด้วย อันนี้แล้วแบบ เมื่อวานก็ เหมือนก็พยายามหาทาง แก้ปัญหานี้นะครับว่าแบบทำยังไงดี ก็เลยได้ ผลออกมาอย่างที่แอดมินได้แจ้งกับทุกคนนะครับว่าแบบ เหมือน คือตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นค่าส่งก็คือ กลายเป็นฟรีแล้วนะครับ worldwide ฟรี worldwide shipping แต่ว่า ในเรื่องของสินค้าแบบบางอย่างก็จะ สินค้าก็จะถูกเพิ่มราคาขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของแบบ เวลากดสินค้าหลายๆอย่างใช่ไหมครับแล้วค่าส่งมันยิ่งบวกเพิ่มบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ นัทเองก็แบบโอ้โหยังมือใหม่มากๆเลยครับผมยังแบบ ยังต้อง พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ จะ ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยนะครับเมื่อกี้ยุงบินมาฮะ แล้วช่วงนี้ก็แบบ ก็มี งานมี เรื่องเรียนนะครับผมมีเรื่องให้โฟกัสด้วยหลายอย่าง <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ CEO มือใหม่ครับ โลโก้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเหรอครับ ก็ต้องเริ่มจากชื่อแบรนด์เลยครับผม แบบอย่างตอนแรกคือนัทคิดว่าแบบถ้านัทจะทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยแล้วแบบ จะตั้งชื่อว่าอะไรดี แบบ ชื่อว่าอะไรดีนะทุกคนจะน่าจะอยากใส่อะไรเงี้ยครับ ทุกคนน่าจะชอบ แล้วนัทก็เลยคิดไปคิดมาแล้วนัทก็นึก คิดว่าอยากจะให้ชื่อแบรนด์เป็นชื่อที่แบบ สามารถเข้าถึงทุกคนได้ด้วยแบบเวลาที่ทุกคนเห็นชื่อเนี้ยทุกคนก็จะแบบ รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นอะไรที่แบบเอื้อมไม่ถึงเนี่ยครับแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเป็น ส่วนหนึ่งแบบเราสามารถลิงก์กันง่ายเหมือนเวลาเราฟังเพลงอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วแบบ เหมือนคนมีความรักเวลาฟังเพลงรักก็จะยิ่งรู้สึกใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันแบบถ้าเป็นชื่อที่เราแบบ รู้สึกคุ้นเคยด้วยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ เข้าถึง ทุกๆคนนะครับ และนายก็นึกถึงอันนี้ชื่อ พอคิดอย่างนี้แล้วนายก็มานึกถึง Hard Disk แบบว่าที่เป็นชื่อครอบครัวของเรา เป็นอย่างแรกเลยเพราะว่า คือ Hard Disk ใช่ไหมครับ นายก็เลยอยากคิดว่าแบบชื่อแบรนด์อะไรดีนะที่น่าจะ <laughs> นายก็คิดว่าแบบว่า ชื่อ คือ Hard Disk แล้วใช่ไหมครับแล้วนายก็มาเห็นถึงคำว่าแบบ Heart อะไรเงี้ยแล้ว Heart ก็แบบ Heart มันก็ แปลว่าหัวใจใช่ไหมครับแล้วทุกคนอ่ะ ทุกคนก็มีหัวใจเหมือนกัน <laughs> และคำว่า Heart แหละก็เป็นคำที่แบบ คิดว่าเหมาะครับนะก็เลยเลือกคำนี้มา ส่วนทำไมต้องเป็น Heart etc นะครับผมก็หลังจากได้ชื่อหลังจากได้คำว่า Heart แล้วอ่ะนะก็แบบ พยายามแบบ เหมือนคิดมาหลายชื่อมากๆครับว่าแบบคำว่า Heart อ่ะเหมาะกับคำว่าอะไร เพราะก่อนที่จะเป็น Heart อ่ะนายก็มีแบบมีการคิด คำนู้นคำนี้ชื่อนู้นชื่อนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า มารู้สึกว่าแบบ Heart นี่แหละที่น่าจะแบบ เหมือน อย่างนั้นเห็นคำว่า Heart ก็แบบแปลว่าหัวใจทุกคนมีหัวใจ คำว่าคำ Hard disk ก็คือครอบครัวของเรา Heart เพราะฉะนั้นคำว่า Heart น่าจะดีที่สุดถ้าเทียบกับคำอื่นๆที่แบบนัดเคยแบบเตรียมมาครับ แล้วพอนั่นแหละนะพอแบบเอ้ยได้ Heart แล้วยังไงต่อดีนะก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไปมาก็มาลงที่ Heart etc นะครับผม ได้คำนี้มา แต่ว่าในนี้ก็จะมีกิมมิคอยู่ด้วยนะครับก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันต่อครับว่าทำไมถึงต้องชื่อว่า Heart etc นะครับเดี๋ยว นัดมั่นใจว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้อง เข้าใจตรงกับนัดแน่นอนว่าทุกคนจะแบบอ๋อ คอนเซปต์เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ก็ รอเลยครับ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณ มามีขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามา support กับทางแบรนด์นะครับผม ผมเองก็จะ ตั้งใจพัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้ดีนะครับผมก็จะเต็มที่ครับ ทุกคนก็ช่วยกัน feedback ช่วยกันแนะนำได้ตลอดเลยนะครับผม Can you speak Chinese? 你好เป็นกำลังใจให้ตลอดนะขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับผม ใช่ก็ช่วงนี้ก็ ทีสิทธ์ครับแล้วก็ two Will we get more two world kills next week? Can you guess? <laughs> Hey, will you please make hand heart for you?
Come to Europe soon. Yeah. <laughs> อืม อืม แล้วก็ ตัวโลโก้มายังไงใช่ไหมครับผมก็หลังจากที่นัดได้ชื่อแบรนด์แล้วใช่ไหมครับ Heart etc แล้วเราก็มาคุยถึงแบบคอนเซปต์กันว่าแบบอยากให้แบรนด์เนี้ยออกมาเป็นยังไง ซึ่ง ในความคิดของนัทนะครับคือนัท อยากจะทำแบรนด์ที่มีความเป็นแบบ ทั้งมินิมอลด้วยแล้วก็ ดูน่ารักมากๆด้วย และด้วยแบบ แล้วก็อยากจะ เลือกแบบคู่สีที่พออยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักนะครับผม ซึ่งคู่สีแรกที่ใช้ก็คือเป็นคู่สีของ ครอบครัวเราเลยนะครับผม Hard Disk สีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับผมก็ มารวมกันซึ่งเราก็ดีไซน์น้อง เสื้อทีเชิ้ตที่ มีลายหัวใจกับสีชมพูดอกไม้อันนั้นเป็นลายแรกเลยครับ เหมือนเราก็แชร์ไอเดียกันว่าแบบนัทอยากให้มันเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อยากจะ คงคอนเซปต์ที่แบบเป็น heart หัวใจ น่ารัก มีความเป็นมินิมอลด้วยแล้วก็ สามารถ แบบใส่ไปไหนก็ได้ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เนี่ยครับ โอ้ยเดซี่เดซี่เดซี่ แล้วหลังจาก เราให้โจทย์กับทางดีไซเนอร์ไปแล้วใช่ไหมครับก็ทางดีไซเนอร์เขาก็จะส่งกลับมาถามแบบเหมือนเขาก็ไปออกแบบแล้วก็ ส่งมาถามเราส่ง draft มาถามเราว่าแบบ ชอบไหมเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วเราก็มีการแบบปรับแก้กันตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยนะครับจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลยเพราะนั้นก็คิดว่าแบบ น่าจะแบบ น่ารักแล้วแหละอะไรเงี้ยแบบเราชอบแล้วอะไรเงี้ยก็เลย นำมานำเสนอทุกคนครับ Spoil Full Moon Land หน่อยค่ะครับผมก็ดินแดนนี้ เต็มไปด้วยแสงสีเสียงนะครับ แล้วก็ มันครับผม มันแน่นอนครับแล้วก็ แสบตา <laughs> spoil ยังไงดีครับ ดีไซน์น่ารักแบบเป็นน้องนัทตะโกน <laughs> ขอบคุณครับแบบนัทก็อยากให้มันออกมาเป็นตัวนัทที่สุดด้วยครับผมแบบถ้านัทเห็นแบบ ดีไซน์แบบนี้แล้วนัทชอบไหมอะไรเงี้ยถ้านัทชอบแล้วก็ นำเสนอครับผมนำเสนอเลย ใช่ฮะก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ ทั้งคอยแนะนำด้วยแล้วก็คอย support นะครับผมคอย เป็นกำลังใจอยู่ข้างๆผมนะครับ ถ้าไม่ได้ทุกคนนี่ก็โอ้โห ชีวิตก็คงเคว้งคว้างกว่านี้น่าดูเลยครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ งั้นในตอนนี้นะก็ ขอตัวไป ปั่นงานต่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันที่ งาน Y Universe นะครับ